วันนี้เราจะมาเปิดเผยถึงเรื่องราวการขาดการติดต่อทางวิทยุ บินออกนอกเส้นทาง และตกอย่างปริศนาของเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวเช่าเหมาลำ โดยโปรกอล์ฟชื่อดังระดับโลก ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา กลายเป็นวิกฤตทางการบินระดับชาติ จนเครื่องบินรบหลายลำ ต้องขึ้นไปบินตรวจสอบอย่างวุ่นวาย เรื่องราวจะเป็นมาอย่างไร ทำไมเครื่องบินจึงขาดการติดต่อ และสาเหตุจะเกิดจากอะไรนั้น เชิญติดตามรับชมกันได้เลยครับ ก่อนจะรับชมเรื่องราวในวันนี้ หากคุณเป็นบุคคลที่มีภาวะซึมเศร้า โปรดอย่ารับชมตามลำพัง เนื่องจากอาจจะมีเนื้อหาบางส่วน ส่งผลกระทบกระเทือนจิตใจได้ ส่วนน้องๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบสาม ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำในระหว่างการรับชม ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่องเรา เมื่อทุกคนพร้อมแล้ว เชิญรับชมเนื้อหากันตามสะดวกครับ สวัสดีครับทุกคน หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขตามอัตภาพกันดีนะครับผม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า สายการบิน Sunjet Aviation ให้บริการเครื่องบินเจ็ตขนาดเล็กเช่าเหมาลำสำหรับบุคคลทั่วไป ใช้เครื่องบินแบบ Learjet Model สามสิบห้า เป็นเครื่องบินสัญชาติอเมริกัน ผลิตโดยบริษัท Learjet ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง เน้นผลิตเครื่องบิน Business Jet ขนาดเล็กเป็นหลัก และได้รับความนิยมอย่างสูงตลอดมาสำหรับมหาเศรษฐีและคนดังระดับโลก จนในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บริษัทบอมบาเดียก็มาซื้อกิจการไป แล้วผลิตเครื่องบินออกมาภายใต้ชื่อ บอมบาเดีย Learjet นับแต่นั้นเป็นต้นมา และล่าสุดในเดือนกุมภาพันธ์ปีคศ สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา บอมบาเดีย Learjet ก็ประกาศยุติการผลิตเครื่องบินตระกูล Learjet ทั้งหมด เนื่องจากสภาวะล้มละลายของบริษัท เหลือเพียงยังคงให้บริการการซ่อมบำรุง และอะไหล่ให้กับเครื่องที่ยังคงใช้งานอยู่เท่านั้นครับ เที่ยวบินนี้ถูกเช่าเหมาลำโดย เพน สจวต โปรกอล์ฟชื่อก้องโลก เป็นแชมป์หลายรายการระดับโลก ยกตัวอย่างเช่น เป็นแชมป์ ยู เอส Open ถึง สอง สมัยเลยทีเดียว โปรกอล์ฟผู้นี้นอกจากฝีมือที่หาใครเทียบชั้นได้ยาก ยังเป็นที่จดจำให้กับแฟนกอล์ฟทั่วโลก เนื่องจากสไตล์การแต่งตัวที่เป็นเอกลักษณ์ โดดเด่นไม่เหมือนใครในทุกการแข่งขันอีกด้วย เพน สจวต เวลามีการแข่งขันหรือเดินทางในประเทศ ก็จะใช้บริการเช่าเหมาลำสายการบินนี้อยู่เป็นประจำ โดยในวันนี้ไม่ได้มีการแข่งขัน แต่มีโปรเจกต์ที่จะไปสร้างสนามกอล์ฟที่เมืองดัลลัส รัฐเท็กซัส เที่ยวบินนี้มีกำหนดการเดินทางจากเมืองออร์แลนโด รัฐฟลอริดา ผ่านครอสซิตี้ แล้วเลี้ยวซ้ายตรงไปเมืองดัลลัส รัฐเท็กซัส ประเทศสหรัฐอเมริกา ใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที มีคนบนเครื่องทั้งหมด หก คน เป็นนักบิน สอง คน และผู้โดยสาร สี่ คน ซึ่งผู้โดยสารมีเพนสจวตผู้จัดการส่วนตัว สอง คน และดีไซเนอร์ออกแบบสนามกอล์ฟอีกหนึ่งคนครับ ในส่วนของการบินวันนี้ กัปตันเป็นอดีตนักบินกองทัพอากาศสหรัฐ และเป็นครูการบิน ชั่วโมงบินรวม สี่พันสองร้อยแปดสิบ ชั่วโมง นักบินผู้ช่วยเป็นนักบินหญิง อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ชั่วโมงบินรวม หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด ชั่วโมง โดยในจำนวนนี้เป็นชั่วโมงกับเครื่องเลียเจ็ตเพียง เก้าสิบเก้า ชั่วโมงเท่านั้นครับ ในขานี้กัปตันจะเป็นผู้ทำการบิน ส่วนนักบินผู้ช่วยจะเป็นผู้ติดต่อวิทยุ ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกาสิบเก้านาทีตามเวลามาตรฐานสากล เครื่องเลียเจ็ตก็ take off ออกจากสนามบินออร์แลนโด ทำการติดต่อวิทยุและไต่ระดับตามขั้นตอนปกติ แปด นาทีต่อมาเลียเจ็ตก็เปลี่ยนความถี่ไปติดต่อกับศูนย์เรดาร์แล้วแจ้งว่ากำลังไต่ระดับผ่านความสูง สองหมื่นสามพัน ฟุต เจ้าหน้าที่ เอ ที ซี ของศูนย์เรดาร์รับทราบและแจ้งให้ไต่ระดับต่อไปที่ความสูง สามหมื่นเก้าพัน ฟุต ตามที่แผนการบินระบุไว้ นักบินตอบกลับว่ารับทราบและทวนความสูงว่า สามหมื่นเก้าพัน ฟุต สิบสี่ นาทีหลังจาก take off เครื่องเลียเจ็ตกำลังเข้าเขตควบคุมของศูนย์เรดาร์ศูนย์ต่อไป เจ้าหน้าที่ เอ ที ซี ก็จะต้องแจ้งให้เลียเจ็ตเปลี่ยนความถี่ไปติดต่อกับศูนย์ต่อไป แต่ก็ไม่มีการตอบวิทยุกลับมา เจ้าหน้าที่ เอ ที ซี คิดว่านักบินอาจจะกำลังยุ่งอยู่กับขั้นตอนต่างๆในเครื่องบิน ปล่อยเวลาไปสักครู่ แล้วเรียกเครื่องเลียเจ็ตอีกครั้ง แต่ก็ยังคงไม่มีการตอบกลับใดๆทั้งสิ้นครับ เจ้าหน้าที่ เอ ที ซี เริ่มกระวนกระวายใจ จึงแจ้งหัวหน้าให้มาช่วยดู ทั้งหมดตกลงว่ารอดูว่าเครื่องจะวางระดับที่ความสูง สามหมื่นเก้าพัน ฟุต ตามที่แจ้งไปครั้งสุดท้ายหรือไม่ เพราะขณะนั้นเครื่องบินอยู่ที่ความสูง สามหมื่นหกพัน กว่าฟุต ไม่นานทุกคนก็เริ่มประหลาดใจ เพราะเครื่องบินไม่ได้วางระดับที่ความสูง สามหมื่นเก้าพัน ฟุต ยังคงไต่ระดับต่อไปเรื่อยๆ โดยเครื่องบอกตำแหน่งในจอเรดาร์ยังคงทำงานอย่างเป็นปกติ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ เอ ที ซี เริ่มรู้สึกว่าเครื่องบินอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่าง จึงพยายามเรียกไปอีกหลายครั้ง เครื่องบินลำอื่นๆที่อยู่ในความถี่เดียวกัน และบินอยู่บริเวณนั้นก็ช่วยเรียกอีกแรง เผื่อว่าวิทยุของเครื่องเรียเจ็ตอาจจะรับสัญญาณได้ไม่ชัดเจน แต่ทั้งหมดก็ไม่ได้รับการติดต่อกลับมาแต่อย่างใด ยี่สิบ นาทีหลังจาก take off ทุกคนเริ่มกังวลใจอย่างหนัก ขณะนั้นเครื่องเลียเจ็ตบินเข้าใกล้ครอสซิตี้ซึ่งตามแผนการบินเมื่อถึงครอสซิตี้จะต้องเลี้ยวซ้ายไปทางตะวันตกครับ เมื่อถึงครอสซิตี้เครื่องเลียเจ็ตไม่ได้เลี้ยว ยังคงบินตรงตามทิศทางก่อนหน้านี้ นั่นหมายถึงตอนนี้เครื่องเลียเจ็ตได้ออกนอกเส้นทางเรียบร้อยแล้ว และยังคงไต่ระดับสูงขึ้นต่อไป เจ้าหน้าที่ เอ ที ซี ไม่รอช้า รีบแจ้งภาวะฉุกเฉินให้กับ เอฟ เอ เอ หรือองค์การบริหารการบินแห่งชาติ และ เอ็น ที เอส บี หรือคณะกรรมการความปลอดภัยทางการขนส่งแห่งชาติสหรัฐอเมริกาทันที เกือบหนึ่งชั่วโมงนับจาก take off เครื่องเลียเจ็ตกำลังมุ่งตรงสู่เมมฟิส ที่เป็นเมืองขนาดใหญ่มีประชากรหนาแน่น สถานการณ์ปัจจุบันจึงเป็นวิกฤตทางการบินระดับชาติขึ้นมาในทันที ทำให้ข่าวแพร่กระจายไปตามสถานีโทรทัศน์อย่างรวดเร็วครับ แล้วเครื่องเลียเจ็ตก็บินผ่านเมมฟิสไป โดยความสูงขึ้นขึ้นลงลงอยู่ระหว่าง สี่หมื่นหกพัน ฟุต ถึง สี่หมื่นเก้าพัน ฟุต อยู่ตลอดเวลา ตอนนี้ยังไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเครื่องบินลำนี้ เครื่องบิน เอฟ สิบหก จากฝูงบินทดสอบที่ สี่สิบ ที่กำลังบินอยู่บริเวณนั้น จึงถูกมอบหมายภารกิจด่วนให้ไปตรวจสอบที่เครื่องเลียเจ็ตในทันที หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีนับจากตอน take off เอฟ สิบหก ก็มาถึงเครื่องเลียเจ็ต ทำการเรียกผ่านวิทยุหลายครั้ง ก็ไม่มีการตอบกลับแต่อย่างใด นักบิน เอฟ สิบหก ตรวจสอบดูจากภายนอกเห็นว่าไฟเดินทางภายนอกและไฟกระพริบป้องกันการชนยังคงติดอยู่ อีกทั้งไม่มีร่องรอยความเสียหายภายนอก ไม่มีควัน หรือของเหลวรั่วไหลออกมาภายนอกทั้งสิ้น จากนั้นก็บินมาขนาบด้านข้างอย่างยากลำบาก เนื่องจากเครื่องเลียเจ็ตเปลี่ยนแปลงความสูงขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตลอดเวลา พอมองดูจากด้านข้าง นักบิน เอฟ สิบหก รายงานว่า มองด้านในไม่เห็น เนื่องจากไอน้ำเกาะและกลายเป็นผลึกน้ำแข็งจากด้านในที่บริเวณหน้าต่างทุกบานของเครื่องบิน เอฟ สิบหก พยายามบินโฉบตัดหน้าเพื่อดูปฏิกิริยาตอบสนองจากห้องนักบิน แต่ทุกอย่างก็นิ่งสนิทไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้ใดๆ จากนั้น เอฟ สิบหก เชื้อเพลิงใกล้จะหมดจึงบินกลับฐานไป ตอนนี้เจ้าหน้าที่ภาคพื้นทุกส่วนก็รู้แล้วว่าคนบนเครื่องทั้งหมดน่าจะไม่มีสติ หรือเลวร้ายกว่านั้นคือไม่มีชีวิตอยู่แล้ว เพราะถ้าหากยังมีคนที่มีสติก็คงจะมีใครใช้มือเช็ดน้ำแข็งออก หรือพยายามติดต่อกับเครื่องบิน เอฟ สิบหก ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เจ้าหน้าที่ เอ็น ที เอส บี อยากรู้ว่าเครื่องบินบินได้นานเท่าไหร่ เพราะมีความกังวลว่าเครื่องบินอาจจะตกใส่พื้นที่ชุมชน ซึ่งอาจจะเป็นหายนะใหญ่หลวงได้ และถ้าหากหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็อาจจะมีความจำเป็นต้องยิงเครื่องบินเลียเจ็ตลงก่อน จึงโทรไปสอบถามที่สายการบิน เจ้าหน้าที่สายการบินคำนวณออกมาอย่างเร่งด่วนว่า เครื่องบินลำนี้จะเชื้อเพลิงหมดภายในเวลา สี่ ชั่วโมง เจ้าหน้าที่ เอ็น ที เอส บี จึงนำมาคำนวณพื้นที่ที่คาดว่าเครื่องบินจะหมดเชื้อเพลิง ได้พื้นที่ออกมาเป็นสามเหลี่ยม ครอบคลุม นอร์ทดาโกตาและเซาท์ดาโกตา ตรงนี้ทุกส่วนก็เบาใจขึ้นมาบ้าง เพราะถ้าตรงตามที่คำนวณ เครื่องบินน่าจะตกลงในพื้นที่ที่มีประชากรเบาบาง แต่ก็ยังคงวางใจอะไรไม่ได้ทั้งสิ้น ประมาณเกือบ สาม ชั่วโมงหลังจาก Take Off เอฟ สิบหก สอง ลำ อาวุธพร้อม จากกองบินขับไล่ที่ หนึ่งสามแปด สังกัด โอคลาโฮมา Air National Guard ถูกส่งขึ้นไปประกบอีกครั้ง เพราะเครื่องมีแนวโน้มบินผ่านเมืองที่มีประชากรหนาแน่นอีก นักบิน เอฟ สิบหก รายงานว่า มองไม่เห็นด้านในเครื่อง เนื่องจากเกล็ดน้ำแข็งจากด้านใน ปิดบังหน้าต่างทุกบาน รวมถึงหน้าต่างห้องนักบินด้วย ประกบอยู่ สามสิบ นาทีก็บินกลับฐานไป เนื่องจากเชื้อเพลิงใกล้หมด สาม ชั่วโมง สามสิบ นาทีต่อมา เอฟ สิบหก อีก สอง ลำ พร้อมเครื่องแทงเกอร์ หรือเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศจากกองบินที่ หนึ่งหนึ่งเก้า สังกัด North Dakota Air National Guard ก็มารับช่วงต่อ โดยสลับกันเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ และสลับกันบินประกบ ยังคงรายงานเหมือนเดิมคือ มีผลึกน้ำแข็งปิดกั้นการมองเห็นจากด้านใน และพื้นบังคับของเครื่องบินก็ไม่มีการขยับเขยื้อนแต่อย่างใด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาที หรือ สามชั่วโมงห้าสิบสองนาทีนับจากตอน Take Off เลียเจ็ตก็เอียงขวาพร้อมลดระดับลงอย่างรวดเร็ว เพราะเครื่องยนต์ขวาดับเนื่องจากเชื้อเพลิงหมด เครื่องบินหมุนคว้างควงสว่านลงอย่างไร้ทิศทาง นักบิน เอฟ สิบหก ประกบตามไปอย่างไม่ลดละ แล้วเครื่องเลียเจ็ตก็หายเข้าไปในเมฆคลาดสายตาไป เอฟ สิบหก บินตามทะลุเมฆออกมา แล้ว สอง นาทีจากนั้น หรือเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีก็พบจุดตก โดยเป็นไร่ของชาวบ้านในพื้นที่ห่างไกล ไม่มีผู้อยู่อาศัย ใกล้กับเมืองอาเบอร์ดีน รัฐเซาท์ดาโกตานั่นเอง จึงรีบแจ้งพิกัดให้ภาคพื้นทราบทันทีแล้วบินกลับฐานไป นึกอารมณ์ของคนที่ติดตามและเห็นเหตุการณ์ใกล้ชิดขนาดนั้นไม่ออกเลยจริงๆครับ ไม่กี่นาทีต่อมา เจ้าหน้าที่สืบสวนของ เอ็น ที เอส บี และหน่วยกู้ภัย ก็เดินทางมาถึงที่เกิดเหตุ เนื่องจากเตรียมพร้อมรออยู่แล้ว ในที่เกิดเหตุไม่พบผู้รอดชีวิตแม้แต่คนเดียว จากคนบนเครื่อง หก คน เสียชีวิตทั้งหมด ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตมาณที่นี้ด้วยครับ พื้นที่เกิดเหตุมีความยาว สิบสาม เมตร กว้าง หกจุดห้า เมตร และมีความลึกถึง สองจุดห้า เมตร เนื่องจากเครื่องบินปักหัวลงด้วยความเร็วสูงมาก เศษชิ้นส่วนเครื่องบิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ฝังอยู่ในดิน นับเป็นภาพที่น่าหดหู่อย่างยิ่ง เจ้าหน้าที่กู้ซากเริ่มงานในทันที ด้วยการขึงเชือกตีเป็นตาราง แล้วทำการขุดค้นทีละตารางเหมือนกับนักโบราณคดี ชิ้นส่วนต่างๆจมอยู่ในดิน ต้องใช้พลั่วขุดดินแล้วใช้ตะแกรงร่อนออกมาทีละชิ้นทีละชิ้นอย่างยากลำบาก และสิ่งแรกที่เจ้าหน้าที่กู้ซากจะต้องตามหาคือ ส่วนหางของเครื่องบินที่เป็นจุดติดตั้งกล่องดำ ตัดภาพมาที่สำนักงานของ เอ็น ที เอส บี เจ้าหน้าที่สืบสวนนำข้อมูลเบื้องต้นที่ได้มารวมกันพิจารณาไปทีละข้อทีละข้อ ข้อแรก เครื่องยนต์ยังทำงานอย่างเป็นปกติเต็มกำลัง ข้อต่อมาคือระบบไฟฟ้าทำงานปกติ เพราะนักบิน เอฟ สิบหก ยังเห็นไฟเดินทางและไฟป้องกันการชนด้านนอกตัวเครื่องติดอยู่ ข้อต่อมา เครื่องบินเคลื่อนที่ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตลอดเวลา ที่เป็นเช่นนั้นแสดงว่าออโต้ไพลอตถูกตั้งค่าไว้ให้ไต่ระดับ พอไต่ไปถึงเพดานบินสูงสุดที่ สี่หมื่นเก้าพัน ฟุต กำลังเครื่องยนต์ไม่เพียงพอให้ไต่ต่อ ความเร็วลดลงจนเกือบ stall เครื่องบินมันก็พยายามรักษาเสถียรภาพตัวเองเอาไว้ด้วยการกดหัวลง เครื่องบินก็ลดระดับลงมาที่ สี่หมื่นหกพัน ฟุต พอมีกำลังเครื่องยนต์พอ เครื่องบินก็กลับมาไต่ระดับอีกครั้งตามที่นักบินได้ตั้งค่าออโต้ไพลอตไว้ มันก็เลยบินขึ้นขึ้นลงลงเป็นแบบนั้นไปตลอดทาง และอีกหนึ่งข้อคือ ไอน้ำกลายเป็นน้ำแข็งปิดบังหน้าต่างทุกบานจากด้านใน แสดงว่าภายในเครื่องอุณหภูมิต่ำมากๆ และที่สำคัญไม่มีใครมีสติหลงเหลืออยู่อย่างแน่นอน จากภาพรวมข้อมูลเบื้องต้นนี้ทำให้เจ้าหน้าที่สืบสวนมีความเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่า เครื่องบินเลียเจ็ตอาจจะสูญเสียความดันในเครื่องไประหว่างไต่ระดับอยู่ก็เป็นได้ครับ ไม่กี่วันต่อมาก็มีข่าวดีจากทีมกู้ซาก มีการพบกล่องดำที่กำลังตามหากันอยู่ เครื่องเลียเจ็ตเป็นเครื่องบินรุ่นเก่า จะมีกล่องดำเพียงกล่องเดียว คือเครื่องบันทึกเสียงในห้องนักบิน หรือ ซี วี อาร์ สภาพเสียหายยับเยิน และเจ้ากล่องนี้จะสามารถบันทึกได้เพียง สามสิบ นาทีล่าสุดเท่านั้น เจ้าหน้าที่จึงรีบส่งไปที่ห้องแลบของ เอ็น ที เอส บี เพื่อกู้ข้อมูลในทันที ไม่นานเจ้าหน้าที่ห้องแลบก็นำชิ้นส่วนมาประติดประต่อกันได้สำเร็จ เมื่อเปิดฟังพบว่าใน สามสิบ นาทีนั้นไม่มีเสียงการพูดคุย หรือแม้กระทั่งเสียงขยับตัวแม้แต่น้อย แต่มีเสียงดังคล้ายออด เหมือนเสียงเตือนของระบบอะไรบางอย่างดังอยู่ตลอดเวลา เมื่อนำเสียงนั้นมาวิเคราะห์อย่างละเอียดพบว่าเสียงนั้นคือเสียงเตือนของระบบปรับความดันในเครื่องบิน มีการสูญเสียความดันไปนั่นเองครับ อย่างที่เราทราบกันดีว่ายิ่งสูงอากาศยิ่งเบาบางลง ที่ความสูงตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ฟุตเหนือระดับน้ำทะเลขึ้นไป ปริมาณออกซิเจนจะเริ่มไม่เพียงพอให้มนุษย์หายใจได้อย่างปกติ ทำให้มนุษย์เกิดอาการไฮพ็อกเซีย หรือภาวะพร่องออกซิเจนขึ้น โดยจะมีอาการผิวหนังเขียวคล้ำ สับสน มึนงง คลื่นไส้ ไม่ตอบสนองต่อสิ่งรอบข้าง ตามมาด้วยหมดสติ และถ้ายังขาดออกซิเจนต่อไปเป็นเวลานาน ก็อาจจะทำให้เสียชีวิตในที่สุด โดยอาการทั้งหมดจะเริ่มต้นขึ้นหลังจากพร่องออกซิเจนเป็นเวลาตั้งแต่ สิบห้า วินาทีเป็นต้นไป เพราะใน สิบห้า วินาทีแรกจะยังมีออกซิเจนอยู่ในระบบไหลเวียนโลหิตอยู่ครับ ถึงตรงนี้จากข้อมูลที่ได้จากเครื่องบันทึกเสียงในห้องนักบิน ก็ยืนยันได้อย่างชัดแจ้งว่าเครื่องเลียเจ็ตเกิดการสูญเสียความดันในตัวเครื่องไป แต่ยังไม่รู้ว่าเครื่องบินสูญเสียความดันไปได้อย่างไร และทำไมเสียงแจ้งเตือนจึงไม่ได้ช่วยนักบิน กลับมาที่จุดตกอีกครั้ง ในระหว่างนั้นก็มีการขุดค้นพบอุปกรณ์สำคัญบางอย่าง นั่นก็คือวาล์วตัวหนึ่งของระบบปรับความดันในเครื่องบิน เจ้าหน้าที่กู้ซากก็รีบส่งมาที่แลบทันที เครื่องบินที่บินสูงกว่า หนึ่งหมื่น ฟุต เพื่อให้มนุษย์หายใจได้อย่างปกติ ก็จะมีการปรับความดันในเครื่องให้เสมือนอยู่ที่ความสูงประมาณ แปดพัน ฟุต โดยหลักการก็คือนำอากาศบางส่วนจากเครื่องยนต์ ปล่อยเข้ามาผ่านเจ้าวาล์วตัวนี้ มาสร้างแรงดันภายในลำตัวเครื่องบิน ดังนั้นตอนที่บินอยู่ วาล์วตัวนี้มันควรจะเปิดค้างไว้เพื่อให้อากาศที่มีแรงดันจากเครื่องยนต์เข้ามาในลำตัวเครื่องบินได้ เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงนำมันมาตรวจสอบหาร่องรอย เนื่องจากเวลาเครื่องบินตกจะเกิดแรงกระแทกที่รุนแรงมาก จนโลหะกระทบกัน แล้วทิ้งร่องรอยเอาไว้ ดังนั้นเมื่อตรวจดูที่ร่องรอยการกระแทกภายในวาล์วก็จะทำให้รู้ว่าวาล์วมันอยู่ในตำแหน่งใดก่อนเครื่องตก และจากการตรวจสอบอย่างละเอียดด้วยกล้องจุลทรรศน์ เจ้าหน้าที่สืบสวนพบว่าวาล์วมันอยู่ในตำแหน่งปิดอยู่ตอนที่เครื่องตก และนี่เองจึงเป็นสาเหตุทำให้เกิดการสูญเสียความดันในตัวเครื่องไปครับ จากผลดังกล่าวก็เกิดคำถามขึ้นมาอีกสองข้อคือ ข้อแรก วาล์วมันเสียแล้วปิดเองหรือไม่ และอีกข้อคือ นักบินเป็นคนปิดมันไว้หรือไม่ เพื่อที่จะตอบคำถามตรงนี้ ก็จะต้องหาสวิตช์ที่แผงควบคุมให้เจอ เจ้าหน้าที่กู้ซากก็ต้องทุ่มสุดตัว ถึงขั้นไปเช่าเครื่องตรวจจับโลหะมาเพื่อค้นหาสวิตช์ดังกล่าว ใช้เวลาตามหาอยู่หลายสัปดาห์ ก็ไม่มีวี่แววของสวิตช์ตัวนั้นเลยแม้แต่น้อย ทำให้ทีมสืบสวนรู้สึกสิ้นหวังเป็นอย่างมากครับ เจ้าหน้าที่สืบสวนก็เลยต้องใช้วิธีการใหม่ โดยการนำเสียงบันทึกการสนทนาระหว่างนักบินกับเจ้าหน้าที่ เอ ที ซี ที่บันทึกไว้โดยศูนย์ควบคุมการจราจรทางอากาศ มาเปิดฟังเปรียบเทียบกัน ระหว่างเสียงสนทนาในช่วงแรก กับเสียงสนทนาในช่วงสุดท้าย ว่ามีความแตกต่างกันหรือไม่ เจ้าหน้าที่สืบสวนพบว่า เสียงของการสนทนาทุกครั้งจากครั้งแรกจนถึงครั้งสุดท้าย น้ำเสียงของนักบินผู้ช่วยยังคงปกติดี ไม่มีอาการพูดช้า พูดติดขัด หรือสับสนมึนงงแต่อย่างใด แสดงได้ว่าอาการไฮพ็อกเซีย หรือภาวะพร่องออกซิเจนเนื่องจากการสูญเสียความดันในเครื่อง เกิดขึ้นหลังจากการติดต่อครั้งสุดท้าย หรือเกิดขึ้นหลังจากความสูง สองหมื่นสามพัน ฟุตไปแล้วนั่นเอง และข้อมูลตรงนี้ก็ยังพิสูจน์ด้วยว่านักบินได้ตั้งค่าสวิตช์ต่างๆไว้อย่างถูกต้องแล้ว เพราะตามขั้นตอนการปฏิบัติ สวิตช์ระบบปรับความดันนี้จะต้องตั้งค่าตั้งแต่ก่อน Take Off ถ้าหากลืมตั้งค่า การแจ้งเตือนและอาการไฮพ็อกเซียจะเริ่มตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ฟุตเป็นต้นไปครับ ตรงนี้ทำให้เจ้าหน้าที่สืบสวนคำนวณได้ว่าการสูญเสียความดันเกิดขึ้นที่จุดใดจุดหนึ่งภายใน สี่ นาที ระหว่างความสูง สองหมื่นสามพัน ฟุต ที่มีเสียงติดต่อครั้งสุดท้าย กับความสูง สามหมื่นหกพัน ฟุต ที่เจ้าหน้าที่ เอ ที ซี เรียกไป แต่ไม่มีการตอบกลับมา จากข้อมูลนี้ก็ยังทำให้เจ้าหน้าที่สืบสวนงุนงงอยู่ดี เพราะไม่ว่าจะเกิดที่ความสูงใดก็ตาม ทันทีที่ได้ยินเสียงเตือนการสูญเสียความดันเกิดขึ้น สิ่งแรกที่นักบินทั้งสองคนจะต้องทำคือ หยิบหน้ากากออกซิเจนที่แขวนอยู่ข้างตัวมาสวมโดยทันที จึงเกิดสมมติฐานขึ้นว่า เป็นไปได้หรือไม่ที่หน้ากากออกซิเจนของนักบินทั้งสองคนจะเสียพร้อมกัน เจ้าหน้าที่สืบสวนก็เลยนำประวัติการซ่อมบำรุงมาตรวจสอบ พบว่าเครื่องบินไม่มีระบบใดเสีย และออกซิเจนของนักบินทั้งสองคน มีการเติมและตรวจสอบแรงดันตามขั้นตอนมาตรฐาน ไม่มีข้อบกพร่องแม้แต่น้อย ทำให้การสืบสวนมาถึงทางตันอีกครั้งครับ ท่ามกลางความมืดมนนั้น เวลาล่วงเลยมาหลายเดือนก็ยังไม่มีเบาะแสใหม่ๆ ซากเครื่องที่เก็บมาได้ก็ยังคงหลงเหลืออยู่ใต้ดินอีกเป็นจำนวนมาก ต่อมาเจ้าหน้าที่สืบสวนอยากรู้ว่าเหตุการณ์นี้นักบินจะเจอสภาพอย่างไรบ้าง จึงติดต่อขอเข้าไปทดลองบินใน simulator แล้วจำลองการบินเหมือนกับเที่ยวบินที่ตกนี้ เมื่อทำการบินไต่ระดับขึ้นไป จำลองว่ามีเสียงเตือนเครื่องบินสูญเสียความดันอากาศภายในตัวเครื่องไป พร้อมกับจับเวลา จากนั้นเจ้าหน้าที่สืบสวนที่นั่งในตำแหน่งนักบินผู้ช่วย ก็หยิบคู่มือการปฏิบัติเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมา เปิดหาหัวข้อการสูญเสียความดันในเครื่อง หลายวินาทีก็เจอหัวข้อนั้น แล้วก็พบเรื่องน่าตกใจ ในหัวข้อแรกมีคำอธิบายและให้ตรวจสอบเครื่องวัดบางอย่างอยู่ประมาณสี่บรรทัด ซึ่งนักบินต้องอ่านและปฏิบัติตามก่อน จึงจะมาทำในหัวข้อที่สอง ซึ่งเป็นการสวมหน้ากากออกซิเจน เจ้าหน้าที่สืบสวนพบว่าเวลานับตั้งแต่เสียงเตือนดังขึ้น จนถึงตอนหยิบหน้ากากออกซิเจนมาสวม มันใช้เวลามากกว่า สิบห้า วินาที แล้วถ้ายิ่งเป็นเหตุการณ์จริง มีความตื่นเต้น มีปัจจัยแวดล้อมอื่นๆร่วมด้วย ก็จะยิ่งใช้เวลามากกว่านั้น และก็แน่นอนว่าเมื่อเวลาเกิน สิบห้า วินาที ออกซิเจนในระบบหมุนเวียนโลหิตก็จะหมดไป อาการไฮพอกเซียที่อธิบายไว้ในตอนต้น ก็เริ่มทำหน้าที่ของมันทันทีครับ เมื่อรวบรวมสมมุติฐานได้เสร็จสิ้น เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงนำมาประกอบเป็นไทม์ไลน์เดียวกัน ก็จะจำลองเหตุการณ์ได้ดังนี้ ขณะไต่ระดับผ่านความสูง สองหมื่นสามพัน ฟุต นักบินผู้ช่วยติดต่อกับเจ้าหน้าที่ เอ ที ซี เป็นครั้งสุดท้าย หลังจากนั้นไม่รู้ความสูงแน่ชัด ก็มีเสียงเตือนเครื่องบินสูญเสียความดันในเครื่องไป นักบินผู้ช่วยที่ยังใหม่กับเครื่องลำนี้ บินกับเลียเจ็ตยังไม่ถึง หนึ่งร้อย ชั่วโมง หยิบคู่มือการปฏิบัติเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมา เปิดหาหัวข้อการสูญเสียแรงดัน ใช้เวลาไปหลายวินาที พอเปิดเจอแทนที่จะเป็นคำแนะนำให้สวมหน้ากากออกซิเจน กลับเป็นคำแนะนำให้ตรวจสอบระบบต่างๆก่อน ใช้เวลาทำตามขั้นตอนไปมากกว่า สิบห้า วินาที ออกซิเจนในระบบหมุนเวียนโลหิตเริ่มหมดไป อาการไฮพอกเซียเข้าโจมตีนักบินทั้งสองคน โดยที่หน้ากากออกซิเจนยังแขวนอยู่ข้างตัว ไม่นาน นักบินทั้งสองคนก็หมดสติไป สภาพไม่ต่างอะไรกับผู้โดยสารอีกสี่คน จนความสูงไต่ผ่านระดับ สามหมื่นหกพัน ฟุต ตามที่ได้ตั้งค่าออโต้ไพลอตให้ไต่ระดับไว้ เจ้าหน้าที่ เอ ที ซี ติดต่อมาอีกครั้ง เพื่อที่จะให้เปลี่ยนความถี่ไปติดต่อกับศูนย์เรดาร์ถัดไป แต่แล้วก็ไม่มีการตอบกลับใดๆทั้งสิ้น แล้วเหตุการณ์ทั้งหมดก็ดำเนินไปตามที่ได้อธิบายไปก่อนหน้านี้ครับ อย่างไรก็ตาม ทีมสืบสวนสันนิษฐานว่าคนบนเครื่องทั้งหมดน่าจะเสียชีวิตไปแล้วก่อนที่เครื่องจะตก เนื่องจากบินอยู่ที่ความสูงขึ้นขึ้นลงลงระหว่าง สี่หมื่นหกพัน ฟุต กับ สี่หมื่นเก้าพัน ฟุต เป็นเวลากว่า สาม ชั่วโมง ซึ่งปริมาณออกซิเจนเบาบางสุดขีด อีกทั้งความสูงดังกล่าว อุณหภูมิภายนอกจะอยู่ที่ประมาณ ลบห้าสิบ องศาเซลเซียส แสดงว่าภายในเครื่องคงจะมีอุณหภูมิที่ต่ำมากๆ ตามที่นักบิน เอฟ สิบหก เห็นไอน้ำด้านในกลายเป็นผลึกน้ำแข็งจนไม่สามารถมองเข้าไปได้ครับ เมื่อรวบรวมหลักฐานและข้อเท็จจริงได้เรียบร้อย โดยใช้เวลาสืบสวนอยู่ หนึ่งปีหนึ่งเดือน เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงสรุปลงในรายงานอย่างเป็นทางการว่า สาเหตุของเหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดจาก นักบินหมดความสามารถในการควบคุมเครื่องบิน เนื่องจากภาวะพร่องออกซิเจนจากการสูญเสียความดันในเครื่องไป โดยไม่ทราบสาเหตุแน่ชัดว่าเกิดจากวาล์วควบคุมความดันทำงานผิดพลาด หรือนักบินปิดสวิตช์ด้วยตัวเอง ทำให้เครื่องบินออกนอกเส้นทางจนเชื้อเพลิงหมด จึงตกลงที่รัฐเซาท์ดาโกตากลายเป็นเหตุสลดตามที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนั่นเองครับ หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น มีการจัดพิธีศพให้กับเพนสจวตและผู้เสียชีวิตทั้งหมดอย่างยิ่งใหญ่ ผู้คนทั่วสารทิศร่วมงานอย่างมากมายมหาศาล มีโปรกอล์ฟชื่อดังระดับโลกหลายคนกล่าวคำไว้อาลัยในงานนี้ด้วย ประธานาธิบดีสหรัฐในขณะนั้น ออกแถลงการแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ ผ่านทางสถานีโทรทัศน์ด้วยตัวเอง เวลาต่อมา เอ็น ที เอส บี มีคำแนะนำให้เครื่องบินเลียเจ็ตปรับปรุงขั้นตอนการปฏิบัติเมื่อเกิดการสูญเสียความดันในเครื่องบิน ขั้นแรกนักบินจะต้องรีบสวมหน้ากากออกซิเจนก่อนที่จะทำอย่างอื่น ทาง เอฟ เอ เอ ก็นำเอาคำแนะนำนี้ไปออกกฎหมาย บังคับใช้กับเครื่องบินทุกลำที่มีระบบปรับความดัน และกฎดังกล่าวยังถูกบังคับใช้เรื่อยมาจวบจนถึงทุกวันนี้ครับ ไม่กี่ปีต่อมา โฆษกกองทัพอากาศสหรัฐได้ออกมาแถลงข่าวว่าเหตุการณ์ดังกล่าว การยิงเครื่องบินให้ตกไม่เคยเป็นตัวเลือกในปฏิบัติการครั้งนั้นเลยแม้แต่น้อย แต่ก็ไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดว่าถ้าเครื่องบินจะตกในเขตเมืองจะมีวิธีการปฏิบัติอย่างไร ในปี สองพันสิบแปด นายกรัฐมนตรีแคนาดาในขณะที่เกิดเหตุการณ์ ได้เปิดเผยผ่านหนังสือบันทึกที่ได้เขียนขึ้นตอนพ้นตำแหน่งไปแล้วว่าเหตุการณ์ครั้งนั้น ถ้าเครื่องบินลำนี้บินเข้าน่านฟ้าของแคนาดา ก็มีความจำเป็นจะต้องยิงให้ตกก่อนที่จะไปตกในเขตที่มีผู้อยู่อาศัย และก็ได้เตรียมเครื่องบินรบไว้พร้อมเพรียงแล้วด้วย แต่พอดีว่าเครื่องบินตกก่อนที่จะเข้าน่านฟ้าแคนาดาครับ เรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของการสืบสวนสอบสวนอากาศยานอุบัติเหตุ เครื่องบินเลียเจ็ตโมเดล สามสิบห้า เที่ยวบินเช่าเหมาลำตกที่เซาท์ดาโกตาก็จบลงเพียงเท่านี้ ถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นกว่า ยี่สิบ ปีมาแล้ว ก็ทำให้เห็นความพร้อมในหลายๆมิติของประเทศอื่นๆ โดยเฉพาะความพร้อมในการปกป้องประชาชนคนเดินดินของประเทศเขา ว่ามีประสิทธิภาพและการจัดการภาวะวิกฤตได้อย่างเหมาะสมเยี่ยมยอดเลยทีเดียวครับ แล้วทุกคนคิดว่าเพราะอะไรเครื่องบินลำนี้จึงสูญเสียความดันไป หรือมีความคิดเห็นอย่างไรต่อเหตุการณ์ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพในช่องคอมเมนต์ที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ ส่วนท่านผู้ชมท่านใดเข้ามารับชมแล้วกำลังงงๆ ไม่ต้องลังเลครับ ชูนิ้วชี้ขึ้นมาแล้วกดเบาๆที่ปุ่ม Subscribe ปุ่ม Like หรือปุ่มแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีสติ ดูแลตัวเอง ดูแลคนที่เรารัก ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ หรือโรคระบาดร้ายแรงทั้งปวง มีกำลังกาย กำลังใจ และกำลังทรัพย์ที่เข้มแข็ง จนผ่านพ้นทุกวิกฤตในชีวิตไปได้ด้วยดี สำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ